สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ก็บรรยากาศหลังฝน <laughs> ฟ้าหลังฝนนะคะ ดูนะคะ ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่เลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็เมย์ก็ ตอนแรกว่าจะไปวัดนะคะ แต่งตัวแล้วพอดีอ้าวลงมาฝนตกนะคะ ไม่ได้ยินเสียงฝนนะคะฝนตก ฝน ตกนะคะตื่นมาตอนตีสี่ แต่ก็ คิดว่ามันจะหยุดแล้วนะคะก็เลยแบบ มันซาเนาะแต่มันยังไม่ผ่านเม็ด ว่าจะไปวัดนะคะก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ฝนตกฝนตกนะคะก็ ตอนนี้ก็ ฝนหายแล้วนะคะเมย์ก็เลยว่าจะปั่นจักรยานนะคะดูนะคะนกนกพิราบนะคะ ก็เกาะอยู่บนหลังคานะคะก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะฟ้าครึ้มอย่างนี้เนาะ ก็ เกาะอยู่บนหลังคาบ้านฟากตรงข้ามนะคะ เพื่อนพี่ๆน้องๆจ๋าฟ้าก็ยังครึ้มอยู่เลยนะคะวันนี้ ก็ไม่เป็นไรคงปั่นอยู่ แถวในหมู่บ้านนี้ก่อนนะคะคงไม่ได้ออกไปไหนไกลเนาะ ดูนะคะหน้าบ้านเลอะหมดเลยนะคะฝนสาดนะคะฝนสาด เนี่ย เดี๋ยวไว้ให้หายก่อนนะคะค่อย ทำความสะอาด <laughs> ก็ถนนแฉะถนนแฉะนะคะเพื่อนๆจ๋า หวาย เดี๋ยวจะ ถอดแว่นก่อนนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าอากาศมันในนี่เนาะอากาศมันชื้นแล้วมันเอ่อ ไอ้นี่หน้า แว่นมันเป็นฝ้านะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะปั่นรอบหมู่บ้านนี้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่กล้าออกไปเลยนะคะตอนนี้ฟ้ายังฉ่ำมากๆเลยนะคะ ฟ้าฉ่ำฉ่ำฉ่ำ ก็ดูนะคะนู่นนะคะ เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่าดูเด็ก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ <laughs> เห็นดวงลอยนู่นนะคะแต่ว่าฟ้ามันมืดอะเนาะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะเพื่อนๆจ๋า ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย ข้างทางนะคะ ชื้นมากเลย เมย์ก็ต้องใส่แมสก่อนเพราะว่าอากาศชื้นเดี๋ยว เดี๋ยวไม่สบายนะคะ <laughs> เป็นภูมิแพ้เนาะ กลัวไม่สบาย นะคะนั่นนะคะดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว ก็ไปปั่นรีแลกซ์นะคะออกกำลังกายยามเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่เจ็ดที่เมย์ทานเจแล้วนะคะ ก็เหลืออีกสองวัน สงสารลูกอะเนาะ ไอ้มีกับข้าวให้ลูกทาน <laughs> ก็พอดีลูกเขา ไม่ได้ทานเจด้วยนะคะ ดูนะคะดูนกนะคะเพื่อนๆ เมย์จะส่องให้ดูบน เสาไฟ ตัวเล็กนะคะ เป็นแถวเลยค่ะ มันลื่นนะคะ รูดไม่ไป ดูนะคะ <laughs> จับกันเป็นตับเลยนะคะ อยู่บนหัวแอดเมย์เนี่ย <laughs> ดูนะคะ ก็อากาศมันยังชื้นเนาะ นกก็ยังไม่ออกไปหากินอะไรกันนะคะ ก็เกาะอยู่ที่เสาไฟนะคะ นะคะ พระอาทิตย์ก็ ขึ้นแล้ว แต่ว่า แสงแบบ บรรยากาศมันครึ้มนะคะ บดบังดวงอาทิตย์อยู่เลยนะคะ ก็จากไกลๆนะคะแอดเมย์ก็ซูม ซูมมาใกล้ๆ อากาศชื้นมากเลยนะคะ เพราะฝนยังตกอยู่ ไปนะคะ ไปต่อ นี่นะคะ นกก็ยังเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ตามสายไฟเนาะ อากาศอย่างนี้ก็ แต่นกก็ยังไม่อยากออกไปไหนนะคะ เพื่อนๆจ๋า <laughs> ไม่ใช่ว่าแต่คนเนาะ อากาศมันชื้นนะคะ อ๋อ ชื้นมาก โอ้โห เจ้าโหล เห่าใหญ่เลยนะคะ <laughs> ดูนกนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ไปไหนกันเนาะ ฝนเริ่มหายเนาะ นกโอ้ยตรงนี้เยอะมากเลยเพื่อนๆนะคะ ว้าว ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ เกาะอยู่ที่สายไฟนะคะ <laughs> ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เป็นราวเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะเพื่อนๆจ๋า นกนะคะ นก นกเขา นกอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆ เต็มสายไฟเลยค่ะ <laughs> เต็มเลยนะคะ <laughs> ก็ อากาศครึ้มเนาะ <laughs> รวมตัวกันเกาะอยู่บนสายไฟนะคะ เห็นเห็นดึงกลับมาก่อนนะคะ ไปจ้ะ ไปต่อนะคะ เพื่อนๆ ไปต่อ ไปต่อ ก็เอายังไงดีเนาะ จะไปท้ายหมู่บ้านหรือรอบๆนี้ก่อน กลัวฝนตกนะคะ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านเรายังหลบได้เนาะ เอาอย่างไรดี ก็เดี๋ยววันนี้ปั่นรอบหมู่บ้านก่อนแล้วกันเนาะ อากาศชื้นมากเลยอะ สักรอบหนึ่งก่อนนะคะ โอ้ฟ้าครึ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฟ้าครึ้มจ้ะ จะออกท้ายหมู่บ้านเดี๋ยวกลัวฝนตกนะคะ เอาแถวๆนี้ก่อนเนาะ เอ่อ นี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เห็นจุดนิดๆเดียวนะคะ แต่ว่าฟ้ามันยังไม่เปิดนะคะ ฟ้ายังไม่เปิดเลย บรรยากาศครึ้มมากเลยนะคะ <laughs> ฟ้าครึ้มจ้ะ ฟ้าครึ้ม ปั่นในหมู่บ้านนี่นะเนาะ เหมือนจะหยดจะย้อยลงมาหยดหัวแอดเมย์แล้วนะคะเนี่ย <laughs> เหมือนจะหยดจะย้อยมาที่หัวแอดเมย์แล้วนะคะฝน มืดมากเลยนะคะครึ้มดูนะคะบรรยากาศดูนะ ฟ้าครึ้มมากเลยค่ะ นะคะ กี่ที่ปั่นเข้าซอยนี้ คงไม่ได้ทุกซอยนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่า ฝนครึ้มมาก บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ จะเข้าไปดีหรือไม่เข้า จะไม่เข้านะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มนะคะ ซอยไหนดี ซอยนี้ซอยเมน ไม่ไปดีกว่านะคะ ว้า ไหนจ้ะ อันนี้ซอยไหนเอ่ย เอ๊ะซอยนี้เรามาหรือยังเนาะ นกกา นกกา นกกาบินร้องกากามาเลยนะคะเพื่อนๆนกกา นี่มาเกาะอยู่ที่นี่นะคะ สายไฟ นี่ กากากามานี่นะคะ <laughs> บินออกแล้วนะคะ นกกานะคะ ที่นี่มีทั้งนกเขามีทั้งนกกานะคะเพื่อนๆ อากาศ เช้านะคะชื้นมากเลยวันนี้ค่ะ ปวดแขนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสงสัยต้องได้ไปหาหมอก่อนกลับอ่างทอง รอบนี้สงสัยจะยอมให้ฉีดแล้ว ไม่ไหวปวด ฉันคิดจะส่งมาชโลมหัวใจ ช่วยชะล้างความช้ำออกไป วันสงสารน้ำตาหยุดไหล รักมันเจ็บ ร้องไห้ นะคะ ฟ้าเหมือนจะหยดย้อย ฟ้าเหมือนจะหยดย้อยนะคะเพื่อนๆ พักหนึ่งรอบพอแล้วนะคะ กลัว กลัวฝนตก อ่า อ่า ส่องสูงไกลๆ ซูมเอาไปนะคะ แต่ละซอยนะ ไม่ได้ปั่นข้าวซิกแซกข้าวเหมือนเหมือนปกตินะคะมาฝนนะคะเพื่อนๆ มืดมากเลยจ้ะ กลัวตกมาอีกนะคะ ก็ใส่ซูมไปนะคะ ซูมไปไกลๆ เดี๋ยวเราจะออก ลัดออกซอยหน้าหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวขอไปสุดซอยนี้ก่อนนะคะ ไปลัดตรงไหนดี หรือจะไปทวิภพด้านหลัง ทวิภพกลัวลื่นนะคะ ตัวกลัวลื่นอีตรงดงก่อนจะออกนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกน่าจะลื่น ไปทวิภพหน้าดงตาล ไม่เป็นไร ออกหน้าหมู่บ้านดีกว่า เผื่อไปหาอะไรทาน แต่ก็มีอยู่นะคะ ต้มจับฉ่ายเมื่อวานเป็นหม้อเลย แล้วก็อันนี้ทอดก็ยังไม่หมดเลย อ่า จอนะคะ จอผัก จอผักจะเป็นผัก เอ่อ จอผัก จอผัก ผักหัวไชเท้านะคะ ถึงเนี้ยกลัวลื่นนะคะเพื่อนๆ อันนี้แล้วกัน ออกนะคะ ลัดออก ลัดออก ลัดออกซอยไหนดี มีบริษัทหลายที่นะคะ หลายที่นะคะ บริษัทด้านหลังหมู่บ้าน รับซื้อของเก่านะคะ อ๋อ ซูมไกลๆนะคะ ซูมไกลๆ สวัสดีครับ เด็กน้อยนะคะ พ่อเขาก็น่ารัก ลูกก็น่ารักนะคะ ไม่รู้จักนะคะ <laughs> มิตรภาพอะเนาะ เจอก็ก้มหน้า ก้มหัวให้เขาทักทาย มันเยอะนะคะ คนในหมู่บ้าน มันรู้จักไม่ทั่วไม่ถึงอะนะคะ น่ะลูกค้าแอดเมย์อยู่ตั้งกี่ปีแล้วนะคะ ที่แอดเมย์ขายเสื้อผ้าแอดเมย์ยังไม่รู้เลยเขาอยู่ซอยไหน <laughs> เพิ่งจะเจอเมื่อไม่ไม่นานมานี้นะคะ ดีเจอที่อยู่หน้าบ้านพอดี แกก็เรียกนะคะ ไอ้เมย์ ไอ้เมย์เมื่อวานก็ไปหานะคะ ถาม เมื่อไรจะขายผ้า เขาบอกว่าใกล้แล้วเดี๋ยวรอแม่หายก่อนเนาะ คิดว่าน่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มเป็นปีใหม่เลยดีกว่ามั้ง พักผ่อนไปก่อนเนาะเดี๋ยว ค่อยๆเลาะเลาะหาผ้าเก็บๆไว้ก่อนนะคะ ได้ไปไหนก็จะเลาะๆหาผ้าเก็บๆไว้ก่อน อยากชวนลูกไปเดี๋ยวดูก่อนนะคะให้ลูกย้ายมาที่นี่ก่อน พอ เงินเราพร้อมอะไรพร้อมก็จะชวนลูก ไปคัดผ้าด้วยกันที่ราชบุรีนะคะ แถวบ้าน ลูกสะใภ้เนาะ ก็ก็ก็แก๊กๆไปเนาะก็ได้ทำ YouTube ด้วยอะไรด้วยเนาะ ขายอยู่กับบ้านเรานะคะ ก็อาจจะเอาพวกกิฟต์ช็อปอะไรมาลงนิดๆหน่อยๆคงไม่กล้าลงทุนอะไรเยอะแยะนะเศรษฐกิจอะไรแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆ เล็กๆน้อยๆไป พอเลี้ยงตัวเองไปนะคะ <laughs> เมื่อเช้าเขาบอกกับลูกแล้วเนาะ หากินเองดีกว่านะคะไม่ไม่จะไปหวังพึ่งคนอื่นเนาะ ไม่รู้วันไหนที่เขาแบบจะไปจากเราอะไรเงี้ย อะไรคำสัญญาทุกอย่างที่ใคร <laughs> ให้ไว้อะไรเงี้ยเนาะ ลืมลืมมันไป มันไม่ไม่มีอะไรจีรังนะคะ เรามาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียวเนาะ อยู่คนเดียวให้ได้แล้วก็ ไม่ต้องหวังพึ่งใครนะคะพึ่งตัวเอง <laughs> พึ่งตัวเองอยู่กับตัวเอง โอ้ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆจะ แฉะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยไม่มีใครมานี่เลย นี่ก็มาวน สนาม กีฬาอเนกประสงค์นะคะแฉะมากวันนี้ ไปแล้วออกหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ไปดูเผื่อจะได้อะไรมาเพิ่ม จะซื้อไข่ต้มไว้ให้ลูกทานดีไหมเนาะไข่เป็ดต้มแต่เมย์ทานไม่ได้เนาะ ซื้อไว้ให้ลูกดีกว่า ทำพริกน้ำปลาไว้ให้แก โอ้ย ก็ กลางเดือนนะคะลูกชายก็ทำเรื่องลาออกแล้ว กลางเดือนก็ได้มาทำงานที่ใหม่แล้วนะคะก็จะอยู่ใกล้บ้านเนาะ ลูกได้มีเวลาพักผ่อน สวยนะคะดอก ดอกทานตะวันนะคะดอกเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในฝนนะคะครึ้มมากเลยค่ะ เยิ้มเลยนะคะท้องฟ้าเยิ้มเป็นน้ำเลย เดี๋ยวเราก็ออกสอยนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยว หน้าหมู่บ้านแล้วไปดูไม่มีนั่นไม่น่าจะมีอะไรขายนะแอดว่าเนาะก็ดูบรรยากาศนะคะแม่ค้าที่ไหนจะมาขายกันเนี่ยเยิ้มแบบเนี้ย อากาศเยิ้มแบบเนี้ยเนี่ย มีที่ซุกหัวนอนแค่นี้ก็พอแล้วแอดเมย์ก็ยังว่าแอดเมย์เขายังโชคดีนะคะ ยังมีบ้านเนาะ มีบ้านมีอะไรอยู่ไม่ต้องไปเช่าไปอะไรเขานะ มีบ้านซุกหัวนอนนะคะ แต่อ้างว้างมากเลยห้องนอนแอดเมย์ใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> หกเมตรนะคะ เอาม่านมากั้นไว้นะคะให้แคบแล้วเรา <laughs> จะได้ไม่เหงา บนเตียงนี่มีแต่ตุ๊กตานะคะเพื่อนๆ <laughs> ตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยเต็มเตียง ก็ แล้วก็น้องแมวนะคะน้องแมว อ่า นั่นๆมุดเข้าใต้นู้นแล้วนะคะน้องแมวก็คลายเหงาได้นะคะมีคนห้องละหนึ่งตัว <laughs> ลูกชายหนึ่งของแอดเมย์หนึ่งบ้านนี้ทำศาลพระภูมิบน บนดาดฟ้านะคะ นี่นะคะ ว้าดูนะคะ นกพิราบ บินไปแล้ว ชมนกชมอุ้ยนกอะไรสวยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ เป็นเมย์ส่องก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าวอยู่บนนู้นนะคะ เขาจะหนีไหมเนี่ยเดี๋ยว สีเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะคะเพื่อนๆไม่เห็นนะคะ แต่แอดเมย์เห็นนะคะแต่ว่าซูมไปไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่นะคะเพื่อนๆนกอะไรไม่รู้อะดูดิ จะเข้าใกล้เขาเขาจะไปจากเราไหมเนี่ยฮะ จะเข้าไปส่องใกล้ๆเขาจะไปไหมคะเนี่ย สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เพื่อนๆนกอะไรไม่รู้ <laughs> ยังไม่ไปนะคะดูนะ <laughs> ไปเขาไม่ไปแอดเมย์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวฝนตกนะคะ ดึงกลับก่อนนะคะดึงกลับก่อน <laughs> ดึงกลับนะคะ ดึงกลับมาชมนกชมไม้อยู่นี่ ออกด้านหน้านี้เลยดีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋า หรือยังไง ไปด้านข้าง <laughs> กลัว เดี๋ยวฝนตกนะคะ ไปจ้ะ ฉ่ำมากเลยดูดิ ฝนฉ่ำ ดีนะมีหมู่บ้านอยู่ชั้นชานเมืองแบบนี้นะคะ ก็ได้ชมนกชมไม้ชมธรรมชาติชมเมียนแม้กระทั่งทุ่งนาป่าตาลนะคะเพื่อนๆค่ะทุ่งนาแล้วก็ป่าตาล <laughs> โอ้ย หาหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะลงคลิปด้านหน้าหมู่บ้านนี่แหละล่ะค่ะแอดเมย์ แม่ค้าคงไม่มีใครมาขายอะไรแล้วล่ะแอดเมย์กินเจด้วยไง ในหมู่บ้านแอดเมย์มีขายเจแค่ข้างในแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ <laughs> กลัวด้วยกลัวเขาทำไม่ดีเพราะเขาไม่ใช่คนจีนแท้เนาะ กลัวเขาทำ <laughs> เอ่อทำเอง ทำกินเองนะคะ ดูเด็กโล่งมากเลยนะคะร้านค้าก็ไม่มีหรอกนะคะไม่ออกไปดีกว่า หรือยังไง ก็แอดเมย์ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ไว้ตรงหน้าหมู่บ้านนะคะใกล้ๆทางออกหมู่บ้านเลยแต่เพียงแค่นี้นะคะด้านหน้าก็ฟ้าฉ่ำมากเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็แอดเมย์กล่าวขอบพระคุณมากๆกำลังตามกลับหาเพื่อนๆนะคะดูคลิปย้อนๆตามกลับหาเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ฝากด้วยแปดสิบสี่เหรียญกว่าๆแล้วนะคะเกือบแปดสิบห้าเหรียญแล้วนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะ อ่า ความมีน้ำใจของเพื่อนๆนะคะก็เมย์พยายามตามกลับอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะ น้องนกนะคะน้องนก น้องนกนะคะ <laughs> ก่อนลงนะคะยังแวบไปดูนกอีกนะคะบ๊ายบายจ้า บาย